สวัสดีค่ะ ก็มาถึงตอนจบของนิยายเรื่องเล่ห์รักทิวาแล้วนะคะ ไปฟังกันต่อเลยค่ะ พ่อขารักไม่อยากแต่งงานกับเขาหรอกค่ะ ไม่แต่งอย่างเด็ดขาด มีเหตุผลหน่อยสิหนูรัก หนูเสียหายนะลูก ไม่นี่คะ รักไม่ได้เสียหายอะไร เขาไม่ได้ทำอะไรรักสักหน่อย เขาช่วยรักด้วยซ้ำ ใครจะเชื่อ สาวใช้เห็นสภาพของหนูกับทุกคน หายไปกับเขาครึ่งค่อนคืน แล้วกลับมาแบบนี้ ถึงหนูไม่แคร์แต่ควรนึกถึงนามสกุลนะลูก หญิงสาวหลับตานิ่งด้วยความรู้สึกที่ปวดร้าว เธอจะแต่งงานกับเขาได้ยังไง ในเมื่อเขาไม่ได้เป็นฝ่ายมาสู่ขอ เพียงแค่มีเหตุให้เธอต้องอยู่กับเขาในป่าเท่านั้น หากผู้ใหญ่ฝ่ายเธอจะเรียกร้องให้เขายอมแต่งงาน มันก็เป็นข้ออ้างที่น่าเกลียดอย่างมาก และที่สำคัญ เธอเองก็ไม่สามารถจะทำใจยอมรับเขาได้ ในสภาพของเขาที่เป็นได้ทั้งชายและหญิง อีกอย่าง เขาเคยบอกเธออย่างชัดเจนว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิงในสเปคของเขา เขาไม่มีวันเลือกเธออย่างแน่นอน แต่เขายังไม่ได้มาสู่ขอ หากเราทำอย่างนั้น จะไม่ยิ่งเสียหายหรอคะ ดีไม่ดี เขาอาจจะมองว่ารักไม่มีค่าก็ได้ หนูมีค่าที่สุด เขาต้องยอมหนูด้วยความเต็มใจ ขอเพียงหนูยอมเป็นเจ้าสาวของเขาเท่านั้น เรื่องอื่นอย่ากังวลเลยลูก แล้วอย่าคิดมากด้วย เชื่อพ่อเถอะนะ แต่ว่ารักไม่พร้อมนี่คะ หญิงสาวพยายามบ่ายเบี่ยงและหาข้ออ้างไปเรื่อย แต่ก็ไม่เป็นผล เมื่อได้รู้อย่างแน่ชัดแล้วว่า ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงปลงใจกันโดยที่ทั้งเธอและเขาไม่สามารถที่จะคัดค้านใดๆได้ ลักษิกาทอดสายตามองชุดไทยเปิดไหล่สีครีม ห่มด้วยผ้าลูกไม้ปักเลื่อมทั้งผืน ปล่อยทิ้งชายลากพื้น ส่วนกระโปรงเป็นทรงสอบ ผ้าไหมอิตาลีสีทอง หน้านางจีบยกสามชั้นผ่าหน้า ปักฉลุลวดลายสตรอเบอรี่ที่หน้านางและบริเวณชายกระโปรง โดยใช้ดิ้นทองผสมไหม เดี๋ยวจะเลยฤกษ์นะจ๊ะ เจ้าบ่าวเขามารอแล้วด้วย จะนั่งมองชุดทำไมล่ะจ๊ะ ลงไปอวดโฉมไม่ดีกว่าเหรอ วันนี้เจ้าสาวสวยราวกับเทพธิดา อรอุมาเอ่ยขึ้นเบาๆ เมื่อหันไปหานิตยาราวกับอยากจะขอคำปรึกษาที่เห็นเพื่อนรักอย่างลักษิกายังนั่งนิ่งอยู่หน้ากระจกเงาบานใหญ่ ฉันรู้สึกเหมือนฉันเป็นฝ่ายมัดมือชกเขายังไงก็ไม่รู้ มันเหมือนกับว่าฉันอยากจะได้เขามาก จนต้องใช้วิธีนี้บีบให้เขายอมแต่งงานด้วย คิดมาก ไม่เห็นเขาเป็นยังไงเลย หน้าบานเป็นจานเชิงเชียวแหละ แถมเป็นเจ้าบ่าวที่หล่อเหลาคมคายกว่าที่เคยเห็นเจ้าบ่าวหลายๆคนมาเสียอีก หรือเธอไม่อยากเห็นเขาสวมชุดเจ้าบ่าว ถ้าอย่างนั้นฉันขอเป็นเจ้าสาวแทนนะ นิตยากระเซ้าเบาๆ แล้วก็พยายามพูดจาไกล่เกลี่ย จนลักษิกายอมสวมชุดเจ้าสาวก้าวลงไปด้านล่างท่ามกลางสายตาของแขกเหรื่อจำนวนมาก เธอมองสบตาคมของเขาที่มองมาด้วยความชื่นชม ก่อนจะถูกดึงมือไปเดินในห้องโถงใหญ่ที่ใช้เป็นที่จัดงาน เมื่อผ่านพ้นพิธีหมั้นรดน้ำไป ก็มาถึงการฉลองสมรสที่ฝ่ายเธอกับฝ่ายเขาต้องการให้เสร็จภายในวันเดียว ช่วงเช้าตักบาตรพิธีหมั้นหลั่งน้ำสังข์จดทะเบียน ช่วงค่ำเป็นงานฉลองสมรสที่จัดอย่างยิ่งใหญ่โดยจัดที่บ้านของเธอ แล้วเตรียมเรือนหอเป็นเรือนไทยไม้สักของคุณย่า ลักษิกาสวมชุดเกาะอกสีออฟไวท์ทรงเอ หางลากพื้น ช่วงอกจะตกแต่งด้วยลูกไม้ลายหรู และพีชเฉลียงข้าง แต่งกระจายลูกไม้ใต้อกทิ้งลงให้ดูน่ารัก ตัวกระโปรงคลุมด้วยลูกไม้ทั้งชุด ด้านหน้าด้านหลังทิ้งพีชลงไป เป็นโบลากยาวถึงพื้นด้านซ้ายกระโปรง ส่วนหางเทรนยาวลากประมาณ 40 เซนติเมตร เรือนผมปล่อยยาวสยายเต็มแผ่นหลัง คาดเปิดหน้าด้วยที่คาดผมสีเดียวกับชุดแต่งงาน ด้วยโบอย่างเก๋ไก๋ เผยให้เห็นดวงหน้าที่งดงามและหมดจด ฉาบทาด้วยเครื่องสำอางบางเบา ดูเป็นธรรมชาติ ประดับสร้อยไพลินล้อมเพชร สีเหลืองน้ำเงิน เป็นสีเหลืองธรรมชาติที่ไม่ผ่านการเผา ร่างบางระหงเดินเคียงคู่กับเจ้าบ่าว ที่หล่อเหลาคมคาย สวมสูททักซิโดราคาแพง ดูเขายิ้มแย้มแจ่มใส ใบหน้าแววตาแสดงออกถึงความสุขชื่นมื่นอย่างเห็นได้ชัด เขารวบมือบางของเธอจับจูงไปพบปะสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อน ทักทายต้อนรับแขกเหรื่อที่มาในงาน เธอเองก็พลอยยิ้มแย้มไปกับเขาด้วย หากแต่ว่ารอยยิ้มที่สดใสของเธอต้องเผือดลงแทบทันที ที่เห็นอุษามณีก้าวเข้ามาในงานด้วยชุดราตรีสั้นแค่เข่าสีดำสนิท อุษา ทิวานนท์เอ่ยเรียกชื่อหล่อนพลางกวาดสายตามองร่างบางของหล่อนนิ่งในขณะที่อุษามณีเยื้องย่างตรงเข้ามาหาเขา และกวาดสายตามองดูลักษิกาอย่างสำรวจก่อนจะยิ้มเหมือนเยาะ ลืมไปแล้วหรอคะว่าเจ้าสาวของคุณเคยมีสามีเป็นผู้หญิง เพราะอาจจะเคยผ่านผู้ชายที่เลวร้าย จนทำให้เกิดการเบี่ยงเบนทางเพศไปคว้าผู้หญิงด้วยกันมาเป็นสามี ลักษิกากำมือแน่นเมื่อทอดสายตามามองอุษามณีที่เหมือนจะจงใจพูดอย่างดังเพื่อให้แขกเหรื่อที่มาในงานได้ยินกันชัดเจน ทีแรกผมคิดว่าคุณอาจจะมาผิดงาน แต่ตอนนี้คงไม่ผิดใช่ไหม อุษา แน่นอนค่ะ อุตส่าห์มาเพื่ออวยพรให้คุณได้เป็นผู้ชายคนแรกที่ทำให้เจ้าสาวของคุณสมหวัง แล้วไม่คิดเบี่ยงเบนทางเพศอีก หล่อนหันหน้ามาหาลักษิกา ลองเปลี่ยนดูบ้างก็ดีเหมือนกันนะคะ ผู้ชายไทยอาจจะแตกต่างกับชายต่างชาติ หรืออาจจะดีกว่าหญิงด้วยกันก็ได้ เธอรู้สึกทั้งโกรธและอายจนแทบไม่อยากจะเงยหน้ามามองใคร มันเป็นการเข้าใจผิดครับ อุษา ข่าวลือมันไม่มีมูลหรอกครับ ขอโทษนะครับ เขาเอ่ยออกมาอย่างสุภาพก่อนจะกอดตะกองร่างของหญิงสาว ให้เดินกลับเข้าไปในงาน ทักทายแขกเหรื่อต่อไปราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในขณะที่ในใจของเธอยังร้อนรุ่มและหวั่นเกรงอยู่ไม่น้อย คิดอะไรอยู่ครับ เขาเอ่ยถามหลังจากทุกคนออกไปจากห้องหอเมื่อผ่านเรียกส่งตัวเข้ามา แต่เธอยังนั่งเงียบอยู่ที่ต่างเตียงเตี้ยๆริมหน้าต่างบานใหญ่ ทำไมถึงยอมแต่งงานกับฉัน เขาก้าวมาหยุดยืนใกล้ๆเธอก่อนจะหันไปมองใบหน้าด้านข้างของเธอ แล้วคุณล่ะครับ ยอมแต่งงานกับผมเพราะอะไร ฉันถามคุณก่อนนะคะ เขายิ้มเย็น ผมก็จะบอกว่าไม่ว่าคุณจะยอมแต่งงานกับผมเพราะเหตุผลใด ผมเองก็ยอมแต่งงานกับคุณด้วยเหตุผลนั้นเหมือนกัน เธอหันไปมองหน้าเขาตรงๆ เมื่อลุกขึ้นยืนเผชิญหน้ากับเขา เป็นเพราะคุณพ่อกับคุณแม่ของฉัน ยกเรื่องที่ฉันหายไปกับคุณคืนนั้นมาเป็นข้ออ้างบังคับคุณให้ยอมรับผิดชอบฉัน เขาส่ายหน้า ไม่ใช่หรอคะ แล้วเพราะอะไร เธอมองหน้าเขานิ่ง ผมอยากพิสูจน์ให้คุณได้รู้ว่าบางสิ่งที่ผู้ชายทำได้ ผู้หญิงไม่สามารถทำได้ อะไรนะ ผู้หญิงไม่สามารถจะทำหน้าที่ของสามีให้ผู้หญิงอีกคนหนึ่งได้ ต้องเป็นผู้ชายเท่านั้น คุณ เธอมองหน้าเขาด้วยนัยตาที่ไหวระริก แล้วคุณล่ะคะ ไม่เบี่ยงเบนหรอคะ มีคู่ควงเป็นชายเหมือนกัน แล้วที่ยอมแต่งงานกับฉัน เพื่อต้องการใช้ฉันบังหน้า บอกคนในสังคมว่าคุณมีภรรยาเป็นผู้หญิง ต้องการแสดงออกว่าคุณเป็นชายแท้ เขาเลิกคิ้วสูงก่อนจะหัวเราะออกมาเบาๆ นั่นเพราะผมต้องการให้คุณรู้เห็นและเข้าใจแบบนั้น ความจริง ผมเป็นชายแท้ที่มีสาวๆล้อมหน้าล้อมหลัง ไม่เหมือนคุณที่ผิดปกติจริงๆ เธอหันหลังให้เขาแทบทันที ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาต้องฝังใจเชื่อมั่นแบบนั้น เขาไปรู้อะไรมา ทำไมคุณมั่นใจนักว่าฉันเป็นอย่างนั้น ผมเห็น เห็นอะไรคะ ฉากรักของคุณกับหญิงสาวคนหนึ่ง อะไรนะ เขาเดินไปหยุดที่ประตูด้านหลังห้องนอน ผมเป็นผู้ชาย มันเรื่องธรรมดากับการจะดูดคลิปฉาวของคนดัง ที่ถูกกระจายไปทั่ว โดยเฉพาะลูกสาวท่านผู้กำกับที่เพิ่งบินกลับมาเมืองไทย และได้เงินค่าตัวในการถ่ายแบบปกอย่างมากมาย ได้มากซิยิ่งกว่าซุปเปอร์สตาร์บางคน เธอสูดลมหายใจเข้าปอดลึก แล้วอยู่ไหน อะไร ก็คลิปนั่นไง ขอฉันดูให้เห็นกับตา เขาหัวเราะเบาๆ ก่อนจะหยิบโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋ากางเกง แล้วเปิดหาคลิปที่เขาเห็นส่งให้เธอที่รับไปดู แล้วก็ต้องตกใจที่ผู้หญิงในคลิปนั้นหน้าตาคล้ายเธออย่างมาก ผิดตรงที่หล่อนแต่งหน้าจัด เธอพยายามอดทนมองหาจุดแตกต่าง ทั้งรูปร่าง สีผิว ตำหนิต่างๆ ของผู้หญิงคนนั้นแล้ว เธอก็ได้เห็นความแตกต่างที่ไม่มีใครร่วงรู้ก่อนจะส่งคืนให้เขา ปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหม แต่ผมไม่ถือหรอกนะ แต่ฉันถือ เธอมองหน้าเขา ดูผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งสิคะ ฉันจะให้คุณพิสูจน์ว่าฉันไม่ใช่คนนั้น เขามองหน้าเธอนิ่งก่อนจะกวาดสายตามองไปตามมือเรียว ที่ปลดชุดวิวาห์สีออฟไว้ ออกจากร่างบางอรชรที่งดงามพริ้มเพรา เธอพยายามข่มความอายด้วยการปลดเปลื้องอาภรณ์ทุกชิ้น ออกจากร่างที่เนียนกริบสะอาด ไม่มีร่องรอยหรือไฝฝ้าให้เป็นตำหนิ หรือแม้แต่รอยขีดข่วนสักนิดก็ไม่มีปรากฏ เขากวาดสายตาด้วยหัวใจที่สั่นระรัว กับความสวยงามของเธอ ก่อนจะมองไปที่ภาพผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ในคลิป ในขณะที่เธอเดินไปที่เตียงวิวาห์ พร้อมกับเอนร่างลงไปนอน ดึงผ้าห่มมาคลุมร่างไว้อย่างหมิ่นเหม่ มั่นใจหรือยังว่าไม่ใช่ฉัน เขาก้าวตามมาหาเธอ พลางทอดสายตามองเครื่องหน้าที่งดงาม ผมบอกแล้วไงว่าไม่ถือ ไม่สนด้วย แต่ฉันถือ แล้วก็สนมากด้วย ฉันไม่อยากจะทนให้คุณสบประมาทแล้วฝังใจในเรื่องนั้นกับฉันต่อไป ขอให้จบเรื่องเพียงแค่วันนี้ คืนนี้ และเดี๋ยวนี้เถอะค่ะ เธอพูดจบพร้อมกับดึงผ้าห่มที่คลุมร่างไว้ออก พยายามอย่างยิ่งที่จะไม่อายไม่เก้อเขิน ทั้งที่พวงแก้มขาวสุกปลั่ง ยิ่งเห็นว่าเขากำลังจ้องมอง แล้วไล้สายตาลวมเลียไปทั่วสรรพางกาย เลือดฝาดก็แล่นปราดไปตามใบหน้า ใบหูลำคอจนแดงระเรื่อขึ้นมาทีละน้อยๆด้วยความขวยเขินเหนียมอาย ในเมื่อฉันเป็นภรรยาคุณแล้ว ไม่ว่าคุณจะเต็มใจยอมรับฉันหรือไม่ แต่ความจริง ฉันก็ได้ชื่อว่าเป็นภรรยาของคุณแล้ว คุณมีสิทธิ์ และฉันจะไม่ขัดขืน เพื่ออะไร เพื่อความสบายใจของฉันและคุณจะได้เลิกคิดว่าฉันผิดปกติแบบนั้น เพื่อที่คุณจะได้บอกกับใครๆได้เต็มปากว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้น เพราะคุณได้พิสูจน์แล้ว เธอมองสบตาคมกล้าของเขา เว้นเสียแต่คุณรังเกียจฉันจนไม่กล้าพิสูจน์ เขายังคงนิ่งเงียบ ทำให้เธอพลิกร่างนอนตะแคง แล้วยื่นมือคว้าผ้าหมายจะคลุมร่าง หากแต่เขากลับกระตุกมันโยนลงไปที่พื้น ก่อนจะถอดสูทหรูออกจากร่างติดตามด้วยอาภรณ์ทุกชิ้น เหลือเพียงร่างกายกำยำที่แข็งแกร่งสมสัดส่วน ที่เธอเห็นแล้วต้องหวั่นไหว และเริ่มหวิวหวั่นขึ้นมาแทบทันที ลักษิกาหลับตานิ่ง เมื่อเขาก้าวขึ้นเตียงแล้วมองสำรวจเรือนกายงามของเธอที่งดงามพริ้มเพราจนหาที่ติไม่ได้ ผิวกายขาวผ่องอมชมพูสะอาดและเนียนมือ นุ่มละมุนน่าลูบไล้ เขาวางฝ่ามือลงที่บ่าไหล่ ลงไปตามแขน มือ สะโพก ขาน่องไปจนถึงปลายเท้า ที่แดงระเรื่อนุ่มละมุน ก่อนจะจูบไล้กลับตามกลีบน่องท่อนขา หัวใจดวงน้อยเต้นแรงราวกับจะทะลุ เมื่อเรียวขาสะอาด ถูกเคล้าคลึงลูบไล้ก่อนจะแยกออกจากกัน เขากวาดสายตาสำรวจสรีระชิ้นงามที่เป็นสีชมพูอย่างเป็นธรรมชาติดูสวยงามและอ่อนละมุน หัวใจเขาหวั่นไหวอย่างยิ่งยวด เมื่อค่อยๆทาบร่างลงไปหาร่างเปลือยที่เย้ายวน หอมกลุ่นอ่อนละมุน ริมฝีปากได้รูปประทับลงยังกลีบปากบางอย่างแผ่วเบา ก่อนจะบดเคล้าอย่างหนักหน่วง ผสานความเรียกร้องและเชิญชวนในเวลาต่อมา อาการเหมือนคนหายใจไม่ออกก่อตัวอีกครั้ง ทำให้เธอยกฝ่ามือดันอกกว้างของเขา เพื่อจะห้ามปรามเขา แต่ยามนี้หัวใจของเขามันโบยบินไปไกลเกินกว่าจะหยุดยั้งได้ เมื่อฝ่ามือใหญ่สอดไปกอดกระชับร่างบาง ให้ลู่แนบมาหาแผ่นอกกว้าง เมื่อเบียดแทรกกลีบปากบางให้เผยอออก ก่อนจะสอดปลายลิ้นที่อุ่นซ่านไปหาปลายลิ้นเล็ก แล้วควานหาความหวานหอมที่ซุกซ่อนอยู่ ทุกอณูเนื้อแนบสัมผัสเบียดอยู่กับสรีระที่อัดแน่นไปด้วยกล้ามเนื้อที่แข็งแรง ความหวิวสะท้านหวั่นไหวก่อตัวขึ้น เมื่อริมฝีปากและปลายจมูกรุ่มร้อนไต่แตะลงสำรวจ เคล้าคลึงหยอกเย้าปทุมฐานที่อวบอิ่ม ร่างบางระหงบิดไปมาด้วยความรู้สึกหวามลึก ฝ่ามือใหญ่สะอาดลูบไล้ไปตามหน้าท้องที่แบนราบ ต่ำลงไปเคล้าคลึงเนื้อนวลที่สะอาด ทรวงอกอวบแอ่นถลาขึ้นเมื่อเขาจูบไซ้ต่ำลงไป พร้อมกับวางฝ่ามือลูบไล้บีบเค้นไปตามสะโพกกลมกลึง เรียวขาขาวนวลที่พยายามตั้งชันขึ้น เพื่อบดบังความงดงามของสรีระที่สงวนรักษามาอย่างดี ริมฝีปากได้ลูบจูบไซ้ลงไปตามท่อนขาขาวนวล แล้ววกกลับไล่ขึ้นมาตามหน้าท้อง ทรวงอกแล้วหยุดที่เรียวปากชื้นที่แสนหวานของเธอ ซึ่งยามนี้มีความสามารถมากพอที่จะตอบรับเขาอย่างแสนหวาน แม้จะยังลังเลอยู่บ้างก็ตามที แต่ก็สร้างความพึงพอใจให้เขาอย่างมาก ฝ่ามือใหญ่โอบรัดร่างบางระหงเอาไว้แนบแน่น และเคล้าคลึงผสมผสานกับการแตะสำรวจ ก่อนจะใช้ท่อนขาแยกเรียวขาขาวที่เบียดแนบกันอยู่ออกจากกันแล้วแทรกร่างลงไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับใช้สองมือประคองเรียวขาของเธอให้ขึ้นมาก่ายไว้ที่เอวแข็งแรงของเขา หัวใจดวงน้อยไหวสะท้านและหวามวาบเมื่อสัมผัสถึงพลังแห่งชายที่ล้าอยู่กับสรีระชิ้นงามของเธอ ริมฝีปากได้ลูบจูบซับเรียวปากชื้น เมื่อผสานสอดแทรกร่างของเขาให้หลอมเป็นหนึ่งกับร่างของเธออย่างรวดเร็วและหนักหน่วงรุนแรงตามลีลาของเขา ร่างบางสะดุ้งเฮือก ทรวงอกอวบแอ่นถลา ดวงหน้าหวานแสดงความเจ็บปวดออกมา เมื่อเลือดสีแดงไหลทะลักสวนสรีระที่งามตาของเขาออกมาจากเส้นทางหนึ่งที่เขาเองก็ต้องนิ่งงันไปชั่วขณะกับสิ่งที่เขาได้สัมผัสและประจักษ์ชัด ฝ่ามือบางทั้งสองยกขึ้นยันอกกว้างของเขาเอาไว้เต็มแรง หมายจะให้เขาหยุดและถอนตัวออกไป แต่มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเมื่อเขาพยายามเดินหน้าต่ออย่างอ่อนโยนและนุ่มนวลอย่างที่สุด หญิงสาวร้องครางออกมาด้วยความเจ็บปวดเมื่อเขาขยับตัวเบียดร่างประชิดประสานจนแนบสนิทกับร่างของเธอก่อนจะเริ่มบรรเลงบทรักที่แสนหวาน แปรเปลี่ยนความเจ็บปวดและความหวาดกลัวที่มีในใจของเธอเป็นความเร่าร้อนโหยหา เสียงร้องอย่างแสดงความเจ็บปวดและหวาดกลัวเริ่มเปลี่ยนไปนาทีต่อมากับการปรนเปรอพะเน้าพะนอของเขาที่รู้สึกสุขใจอย่างมากกับสิ่งที่เขาได้รับจากเธอ ทำให้เขามั่นใจว่าผู้หญิงในคลิปนั้นไม่ใช่เธอ เพียงแค่หล่อนมีใบหน้าคล้ายเธอเท่านั้น ผมขอโทษนะ เขากระซิบบอกเธอที่ข้างใบหูสะอาด ก่อนจะจูบซับเหงื่อเม็ดเล็กที่บริเวณหน้าผาก จูบไล่ลงมาตามพวงแก้มแล้วหยุดที่เรียวปากอิ่มที่หวานหอมของเธอ เมื่อขยับร่างกระชั้นถี่เร็วขึ้น แรงขึ้น ลักษิกาพลิกร่างหันหลังให้เขา เมื่อเขายอมถอนร่างออกจากร่างของเธอ หากแต่อ้อมแขนแข็งแรงกลับกอดกระชับรั้งแน่นร่างบางให้หันกลับมาหาแล้วทอดแขนที่แข็งแรงสอดไปใต้ศีรษะเล็กให้เธอได้หนุนนอน ปล่อยฉันค่ะ ผมไม่ยอมให้คุณไปไหนทั้งนั้น หยุดความคิดที่จะหนีผมไปได้เลยนะครับ ใครบอกคุณ ผมเดาแล้วมั่นใจว่าต้องเดาได้ถูก หากผมเผลอหลับไป เมื่อตื่นขึ้นมาผมจะไม่พบคุณ เธอช้อนสายตามองหน้าเขา ในเมื่อฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่คุณคิดจะรัก ไม่ใช่คนที่คุณเลือก ใครบอกคุณ เขาพลิกร่างขึ้นมาแล้วมองหน้าหวานใสของเธอให้ชัด คุณคือความใฝ่ฝันของผมตั้งแต่แรกเห็นด้วยซ้ำ เขากวาดสายตามองเครื่องหน้าของเธอก่อนจะฝังริมฝีปากลงไปหากลีบปากบางของเธอแล้วบดเคล้าเบาๆ คุณเท่านั้นที่ผมต้องการ ผมไม่สนว่าคุณจะเคยผ่านอะไรมาหรือมีใครอยู่ ต่อให้มีอดีตที่เลวร้ายขนาดไหนผมก็ไม่แคร์ แล้ว เขายิ้มกว้าง เมธีกับทรงเกียรติ เขาเป็นเพื่อนรักของผม เราสามคนคบกันมานานแล้ว แล้วก็เป็นชายแท้ไม่ใช่กระเทยอย่างที่คุณเห็น หมายความว่าไง ผมแกล้งแสดงละครให้คุณดูต่างหาก เพราะผมเสียใจ แค้นในใจ ที่คุณดูถูกผู้ชายอย่างผมหันไปคบผู้หญิงด้วยกัน เหตุเพราะคลิปที่คุณได้เห็นนั่นแหละ แต่ว่าไม่ใช่ฉัน ผมรู้แล้วเพราะได้พิสูจน์ พวงแก้มขาวแดงซ่านขึ้นทีละน้อยด้วยความเหนียมอาย บอกผมให้ชัดๆว่า รักผม พอใจผม ดีใจที่ได้แต่งงานกับผม แล้วจะอยู่กับผมตลอดไป เธอเม้มปากแน่นก่อนจะเมินหน้ามองอกกว้างของเขาแทนการมองสบตา แต่เขากลับวางมือลงที่ปลายคางมนแล้วเชยขึ้น มองหน้าผมสิครับ บอกผมว่าคุณเต็มใจที่จะเป็นภรรยาของผม เธอนิ่งไปชั่วครู่ แล้วผู้หญิงคนนั้นล่ะคะ คุณเก็บเธอไว้ที่ไหน ไม่มีที่ไหนทั้งนั้น เพราะผมมีคุณคนเดียว ทุกคนเป็นอดีตที่ผมได้จัดการอย่างเรียบร้อยแล้ว ไม่มีวันที่ใครจะมาก่อกวนหรือสร้างความรำคาญให้คุณได้อีก แล้ว เธอเตรียมจะถามเขาต่อแต่เขากลับฝังริมฝีปากลงมาหาเรียวปากบางของเธอ แล้วถอนออกก่อนจะทาบลงไปใหม่ นิ่งและเนิ่นนาน ผมรักคุณ ฮะ อะไรนะคะ พูดใหม่อีกที เธอพยายามจะถามเขาให้รู้เรื่องว่าเธอหูแว่วหรือเขาบอกรักเธอจริงๆ แต่กลับไม่มีโอกาส เมื่อถูกเขาจู่โจมอย่างรวดเร็วจนตั้งหลักแทบไม่ทัน แต่ไม่ว่าคำตอบของเขาจะเป็นยังไงหัวใจของเธอก็เปิดรับเขาตลอดเวลา และจะขอมีเขาคนนี้เพียงคนเดียวตลอดไป จบ นิยายเรื่อง เล่ห์รักทิวา ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องนิยายพาฝันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนิยายพาฝัน ที่จะนำนิยายดีๆ สนุกๆ มาอ่านให้ทุกคนฟังนะคะ ไว้เจอกันเรื่องหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ